Sixpack One มาส่งแล้วครับ
มาส่งเร็วจังเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับลูกค้ายังมีของแถมให้อีกนะครับ เดี๋ยวก่อนครับสำหรับลูกค้าหนึ่งร้อยท่านแรกเรามีของแถมให้อีกหนึ่งชิ้นครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ Six Pack One ครับ
เสร็จแล้วง่ายมากๆเลย
เฮ้ย แกซื้ออะไรมา เครื่องออกกำลังกายใหม่หรอ ขอลองเล่นหน่อยดิ ยา หืม เบาะนิ่มจัง หมุนได้ด้วยนะเนี่ย เฮ้ย มันเล่นยังไงอ่ะ เครื่องเนี้ย
เฮ้ย ออกไปเดี๋ยวฉันเล่นให้ดู เร็ว
มี DVD สอนการเล่นให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องคิดท่าเองเหมือนมีเทรนเนอร์มาสอนให้เราถึงที่บ้าน เป็นการออกกำลังกายแบบผสมระหว่างเครื่องกับแอโรบิก
ดีครับ มีพลังครับ ใช้แขนเยอะๆนะครับ จะได้เป็นการบริหารแขนไปในตัว โอเคพอครบหนึ่งนาทีแล้วแทนหนึ่งนาทีให้เราเอี้ยวตัวลงนิดนึง เอามือไว้ที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเป็นการบริหาร อ่า อีกสามวินะครับ เดี๋ยวจะผมขออีกห้าทีนะครับ ดีมากครับ ท่านี้จะเป็นท่าสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเราอยากจะมีน่องสวยนั้น ไม่ต้องเร็วมากนะครับ พยายามตามจังหวะผมให้ทัน โอเค ดีมากครับ ทำตามจังหวะผมให้ทันนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ดีมากครับ ทำตามผมนะครับ เป็นจังหวะอย่างนี้นะครับผม ขยับแขนเข้า ทีนี้ให้ลองนึกว่า เรากระโดดเชือกไม่เป็นนะครับ แล้วแกว่งแขนด้วย เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เฮ้ยอยากได้อ่ะต้องทำยังไงอ่ะแก
add ไลน์สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ซิกแพค แล้วก็อย่าลืมเลขหนึ่งนะคะ หรือกดลิงก์สั่งซื้อด้านบนวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เฮ้ย ถ้างั้นฉันไปสั่งซื้อเลยดีกว่า